มคนละครึ่งซิมคนละครึ่งซิมใหม่จากทูกับโปรสุดอื้นช่วยเป็นที่พึ่งเรื่องค่าใช้จ่ายเติมเงินเท่าไรได้คืนครึ่งหนึ่งข้าทรวนเหล็ดข้าทรวนเหล็ดแถมอินเทอร์เน็ตก็ได้ไม่อัน้นซื้อข้าวซื้อไข่ของใช้ครัวเรือนแล้วซื้อยังไงแล้วซื้อยังไงโกทูร้านป้าโกทูร้านลุง ไปดัดช่วยคนไทยทุกคนประหยัดเติมเงินเท่าไรได้เน็ตไม่อันจำไว้นะบอยจำไว้นะโกซิมเขาดีจริงสิมคนละครึ่งไม่ซิมคนละครึ่ง,งอยากรูมูเอดเติมเงินเท่าไรได้เงินเชือนครึ่งหนึ่งซื้อได้เลยว,วันนี้ที่ร้านลุงกับป้าใกล้บ้านสิมคนละครึ่ง